อะไรนะ หอมหัวใหญ่ ตุ้ยมันลงไป ต้องชอบมาซัก มาเด้อคำโอโอ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินสลัดเด้อจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้ะมันเป็นสลัดเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ แล้วหนูนาซื้อผักมาเสริม เผ็ดคือกันนะ แต่ไม่ค่อย เจ้านี่เคยซื้อแต่แบบครีมกินเพื่อนๆมา เผ็ดคือกันนะ หนูนาขอไม่ราดนะจ๊ะ อืม ขอแบบจิ้มเลย อะไรนะ หอมหัวใหญ่ อืม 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 เจ็บเหงือก ปูอัด ตุ้ยมันลงไป อืม อืม สู้ๆก่อน อร่อยมาก ผักคอส เจ็บเหงือก มื้อแนว อร่อย ถ้ากินทุกวันเลี่ยนนะ อืม มะเขือเทศราชินี ต้องชอบมาตัก มาเด้อคำโอโอ อืม อืม มันม่วง แซ่บอ่ะ อืม แซ่บ มาเด้อพี่น้อง ปวด อืม แซ่บทุกคน อืม หม้อมด เผ็ดนิดนิด ใส่ปูอัดน้อยๆ กินปันเมี่ยงเลย มาเด้อพี่น้อง หนูมานะหนูนามักกินแบบนี้ไม่ไม่มักแบบราดยำเละๆบ่มัก อืม อร่อยอ่ะ หอมหอมหอมใหญ่ออกฤทธิ์ หอมหัวใหญ่ออกฤทธิ์ เล็บงอก เหงือกฉีกแน่เลย หนูนาจิลาแล้ว หอมหัวใหญ่ออกฤทธิ์ละ น้ำมูกแตก หนูนา สิเลอ หนูนาจิลาเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า อร่อย